มาแล้วค่ะ การ์ดงานแต่งแก้วโทนี่สวยเท่มีสไตล์สุดๆไปเลยค่ะ เป็นอีกคู่ที่เตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างโทนี่และแฟนสาวแก้วจริญญา ซึ่งงานแต่งทั้งคู่นั้นจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ล่าสุดนี้หลายคนก็เห็นการ์ดงานแต่งทางคู่แล้วโดยในอินสตาแกรมของแก้วได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า Together with their family พร้อมกับข้อความที่บรรยายให้เห็นถึงการ์ดงานแต่งที่ทั้งคู่ตั้งใจทำออกมาค่ะ จะสวยขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ